ครับ
ข้างบนบนยุ่งๆข้างบน
ยัง กำลังเป่า
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เรียบร้อยอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้ตอนเช้าตอนนี้นะคะ ก็ยังมีนิดหน่อยคือฝนตกค่ะที่วัด แล้วก็ พอดีจังหวะว่าตาก็ได้มาทำ อาหารถวาย อาหารน้อยมากเลยค่ะ วันนี้คนมาใส่บาตรก็น้อยมากเลยค่ะ ก็เลยเป็นจังหวะที่ดี วันนี้ตานะคะ ในส่วนของพระอาจารย์ตาทำ ผัดผักบุ้ง หมูสับกระเทียมพริกไทย แล้วก็ขาไก่ซุปเปอร์ <laughs> ชอบทานกันไหมคะตานะอย่างชอบเลย <laughs> แล้วก็ในส่วนของพระอาจารย์และคณะสงฆ์ที่ร่วมจาคะกันมานะคะ ตาทำก๋วยจั๊บน้ำข้น จะบอกว่าตอนนี้กลายเป็นเมนูโปรดไปแล้ว มีแต่เสียงเรียกร้องก๋วยจั๊บน้ำข้นค่ะแล้วก็มีไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดหน่อยซื้อมาแจมแล้วก็มีขนมเทียนของพี่ไก่สุดแสนอร่อย <laughs> ความประทับใจยังคงอยู่อิ่มเอมไหมคะ วันอาจาริยบูชานะคะ ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ตาก็ได้มีโอกาสมาสนทนาธรรมตามกาลนะคะ 11 โมงเดี๋ยวเรารอรับชมกันนะคะ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับในวันอาจาริยบูชาให้ได้ชมกันด้วยอย่าลืมนะคะกดอะไรคะกดทุกอย่างที่เป็นกุศล มีใครช่วยมีไหมวันนี้อ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย กดอะไรคะ
กดไลค์ครับ กด love เลยครับ ขอบคุณครับ กดแชร์ด้วย กดแชร์ด้วยครับ ครับ
ช่วยช่วยกันค่ะ <laughs> ช่วยช่วยกันค่ะ ช่วยช่วยกันด้วยนะคะกดแชร์ค่ะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ แล้วพบกัน 11 โมงค่ะ